อย่างเงี้ยนี่
สวัสดีครับ วันนี้ก็ นะฮะหมักต้นได้สี่ห้าวันแล้วฮะเราก็จะมาจิ้มนะครับ นี่
แตกหมดเลยเนี่ย
มาดูนะฮะที่ต้นนะครับ
นี่ ดูนี่
ครับผมตาก็เริ่มปิ่มๆอย่างนี้นะฮะ
หมดเลย
เห็นไหมเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ย เล็กๆเนี่ย
ไม่เข้าเลยเนาะ
ถ้าอย่างนี้กำลัง พอดีนะฮะเราสามารถเอามาจิ้มแล้วมันก็ เป็นเลยนะฮะ เราหมักมันไว้แล้วเราก็ต้องจัดการจิ้มนะฮะ บางต้นก็เริ่มแตกแตกเยอะนะอย่าให้เกินสามสี่วันนะเนี่ยครับต้นเราค่อนข้างแรงครับ
ได้ไหมไง
เก้าสิบเซนนะครับ หยดน้ำพอดีอะ เอาตรงหยดน้ำเลยนะ เอาตรงหยดน้ำเลยนะ นี่ฮะ ของเราก็มาจิ้มกันนะครับดูฮะ นี่ฮะ
อยู่ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอดีเนี่ย
เริ่มตรงนี้ไม่ได้ครับลูกพี่ นี่เลยฮะ นี่คือเป้าที่หนึ่งครับ นี่ที่สอง
จบตรงนี้ใช่ไหม
มันไกลไปนี่นี่นี่ นี่นี่หยดอยู่นี่
อืม อืม
อย่าไกลเกินครับมันยิ่งอะไรอยู่ การการจิ้มของเราก็จิ้มไม่เกินไม่เกินสิบเซนนะครับจิ้มลงไปเลยฮะ ไม่เกินสิบเซนนะครับประมาณ นี่ฮะจิ้มลงไป ไอ้ร่องนี้มันไม่มีร่องนะครับก็จะลำบากหน่อยฮะ เราก็มาชมนะครับ ก็มันชนิดนี้ เจ้าของ โรงงานเขาให้ปลูกห่างๆหน่อยฮะ ระยะแปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับ โดยประมาณนะฮะเพราะว่ามันชนิดนี้ มันต้องการอากาศโล่งๆเยอะๆนะฮะ ถี่ไปมันก็จะไม่ลงหัวครับแล้วก็ ลงหัวช้านะฮะเห็นเขาแจ้งมาตอนแรกนะครับ แต่โดยพอจิ้มแล้วมันก็ไม่ได้ได้ห่างมากครับพอได้ฮะ แต่ผมว่าถ้าเกิดประมาณทั่วไป เอาสักหกสิบเซนนะฮะสวยๆเลย ผมว่าแจ๋วสุดเลยหกสิบเนี่ย นะครับ เราก็ ต้องรีบปลูกครับเพราะว่าตอนนี้ก็หมักต้นไว้ประมาณสี่วันห้าวันแล้วฮะ ถ้าไม่ปลูกตอนนี้นี่คือต้นมันจะยาวเกินแล้วมันจะหักนะ แล้วมันเกิดโอกาสที่จะเหี่ยว แล้วก็ตายนะฮะ มาชมครับ ตอนนี้ผมกำลังหยดน้ำอยู่นะฮะหยดไว้แล้วฮะ ก็หยดซ้ำครับเพราะว่าเริ่มปลูกครับผมก็จะหยดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะปลูกเสร็จนะครับ แปลงนี้ฮะ สำหรับแว็กซี่นะครับ เราก็ ช่วยกัน มีอะไรก็แนะนำครับเพราะว่า ผมก็พยายาม เอ่อ ทำคลิปนะครับทุกวันนะฮะ วันๆไม่ทำอะไรครับทำมันอย่างเดียวฮะ <laughs> เพราะว่าอ้อยเสร็จแล้วครับอ้อยก็หยดน้ำสองรอบแล้วก็โอเคแล้วครับ ที่เหลือก็รอเวลานะครับ อันนี้ป้าผมก็จิ้มอยู่นะครับ
ได้ไหม
ได้ครับประมาณเก้าสิบเซนนะฮะ
อืมได้
อย่าให้เกินนะครับเอาให้ตรง หยดน้ำพอดี ข้อดีของการหมักก็คือจิ้มปั๊บตาปิ่มเลยไหมฮะแล้วก็โอกาสโอกาสที่แบบว่ายังไงอ่ะ เราจิ้มกับหัวกับหางนี่น้อยครับเพราะว่า ตามันโปนออกมาเห็นเห็นเลยนะครับ นี่ฮะ เอ๊ะอันนี้มันเม็ดนึงหรือเปล่า
ไม่ถึง
ใช่เหรอ
ไม่ถึง
เราดูกิฟมันด้วยนะครับเห็นไหม
นี่เนี่ยสีตา
นี่กิฟอยู่นี่ นะฮะ มันเม็ดนึงนะครับ
นี่นะ
ใช่ฮะเพราะว่ามันห่างครับผมว่ามันห่าง พยายาม
มาเป็นสองที่
ช่วยเช็คหน่อยนะครับ นี่ฮะ ถึงต้นมันได้มาค่อนข้างที่จะเหี่ยวหน่อยนะฮะแต่เรา หมักนะครับ ต้นไหนที่ตาไม่ปิ่มก็ทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะเราจะเอ่อ จะได้เปอร์เซ็นต์ของการ รอดนะครับสูงนะฮะเพราะว่า ยิ่งเรามีระบบน้ำหยดเนี่ยฮะ แล้วจิ้มไปปุ๊บตาปริ่มมาเลยนะฮะ มันก็โอกาสที่จะเกิดสูงมากๆครับน้อยต้นที่จะตายฮะ นะครับ ก็ อยากจะ ให้ดูนะฮะเรื่องไอ้มดมดกินต้นนะฮะช่วงนี้ฮะ จิ้มใหม่ๆมีพี่ผมอีกจ้างโทรบอกโอ้ระวังเรื่องมดด้วยนะฮะมดกินต้น นะครับ แต่ตัวนี้เราจุ่มน้ำยาไปแล้วนะฮะมันก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็คอยสังเกตการเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ก็เริ่มปลูกกันแล้วนะครับนี่ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะยี่สิบหกนะครับ วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนสิ้นเดือน สองวันนะครับ เดือนนี้มีกี่วันเนาะยี่สิบแปดวัน ยี่สิบหกก่อนสิ้นเดือนสองวันฮะเราก็ มาปลูกกันเลยครับแม็กซี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ปลูกค่อนข้างห่างครับเก้าสิบเซนนะฮะ สำหรับแว็กซี่ฮะเราเล่นเก้าสิบเซนเลย ใส่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จิ้มมันครับแล้วก็บรรเลงไปเรื่อยๆครับ มันก็เริ่มแตกเยอะฮะจะอีกวันสองวันก็คุมไม่อยู่นะครับเราต้องเร่งจิ้มนะครับ เนี่ยฮะแล้วเราพามาดูนะฮะในในในที่เราหมักไว้ฮะ เริ่มมีการแตกค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นไหมเห็นไหม ผมว่าแบบนี้ดีที่สุดเพราะว่า จิ้มไปก็ เราแบบว่า มั่นใจได้เลยว่าเกิดแน่ๆนะฮะ ดีกว่าเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยต้นเหี่ยวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราไปหมักไว้เอ้า ปิ่มตาออกมาแล้ว ดีกว่าเราตัดสดปุ๊บไปจิ้มเลยฮะ สิบวันสิบห้าวันยังบางทีไม่แตก อันนี้อันนี้จะเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งว่าต้นมันรอดไม่รอดนะนี่เห็นไหม ปริ่มออกมาตาปิ่มเห็นไหม อันนี้ก็ปิ่มเยอะ
แตกไหวด้วย
ปิ่มเยอะไปหน่อยฮะนี่ก็ แต่มันก็
ไอ้ตอนแตก ปิ่มไอ้ตอนตัดแล้วอะ
โอเคครับ มันค่อนข้างมาเหี่ยวฮะ วันนี้ก็ได้ทีมงานนะครับวันนี้เราแบ่งทีมงานเป็นสองชุดนะครับ ชุดละ กำลังพลเท่าไหร่ฮะสองคนนะครับ ก็จะเป็น ชุดที่หนึ่งก็คือจิ้มมันนะครับชุดที่สองก็คือเดินระบบน้ำหยดต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเราจะ เดินดาหน้าทำให้ให้เสร็จคงไม่เสร็จครับเพราะตอนนี้ต้นมันที่เราแตกได้อายุ สามสี่ห้าวันพอดีฮะวันนี้วันที่ห้านะฮะเราต้องรีบเอามาจิ้มครับ ถ้าเกินห้าวันไปเจ็ดวันไป มันมันแตกยาวเกินครับ
เอาข้างไหนมาเรื่องนอกเนี่ย
มันก็จะเสี่ยงที่จะแบบว่า ต้นหักนะฮะ
เอาข้างไหนเรื่องนอก
ยังไงช่วยฝากติดตามนะฮะวันนี้ก็ เป็นวันว่างๆวันทำงานนะฮะไม่ว่างเท่าไหร่ครับ ช่วยกดติดตามนะครับผมก็พยายามนะครับทำ สิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับมันสำปะหลังนะฮะอยากจะทำให้มันดีนะฮะ
ไลค์กดแชร์ เส้นโน้นเอาใส่ยังนะ
ไม่ใช่ว่าเราทำให้มันดีไร่เดียวนะฮะเราทำทิ้ง แปลงหนึ่งยกเลยยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบไร่นะฮะ ทำยังไงให้ไม่ได้ดีฮะ ผมทำได้ฮะไอ้แปลงหนึ่งอะไรนะงานหนึ่ง สิบยี่สิบตันทำได้เพราะเราดูแลน้อยเรามีเวลาเอาใจใส่แปลงของเราเยอะ นะฮะแต่ แต่ถ้าเกิดเราทำปริมาณมากๆเนี่ยมันจะทำได้ไหมฮะ ปีที่แล้วก็พอได้อยู่นะฮะแต่ปีนี้ก็คาดว่าจะทำให้ดีกว่าปีที่แล้ว แต่ก็เสียวๆอยู่ว่า จะมีเรื่องระยะห่างผมค่อนข้างห่างเก้าสิบเซนห่าง แต่ถ้าเกิดเรา บำรุงได้สมบูรณ์นะฮะต้นหนึ่ง คิดแล้วนะครับผมจะจิ้มได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะฮะต่อหนึ่งไร่นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะครับเราคำนวณดูนะฮะ ว่าเราทำต้นหนึ่งต้องได้กี่กิโลกรัมนะครับเราถึงจะได้สิบตันนะฮะ ง่ายๆฮะแปลงลูกมาทำคือต้นละสิบกิโล ใช่ไหมฮะพันต้นก็เท่าไหร่หมื่นกิโลก็กับสิบตันพอดี ใช่ไหมฮะเอาง่ายๆเลยปั้นกลมๆต้นละสิบกิโล ถ้าเราทำได้ต้นละสิบกิโลเท่ากับทั้งแปลงนะฮะเราจะได้สิบตันขึ้นนะฮะขึ้นแน่นอนรับประกันนะครับ ก็มันก็ มันก็น่ารุ้นครับมันเป็นไปได้ฮะ ถ้าเกิดเราทำระบบน้ำนะทำให้สมบูรณ์นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบน้ำน่ะปลูกตามธรรมชาติเนี่ยผมคาดว่า ไม่มีโอกาสหรือโอกาสน้อยมากๆที่จะได้สิบตันนะฮะเพราะว่า เอ่อ ก็เราจะพึ่งฝนฟ้าอากาศนะอะไรที่พึ่งฝนฟ้าอากาศนี่โอ้โหมัน ควบคุมยากฮะ แต่ถ้าเกิดเราทำระบบน้ำที่ที่ดีนะฮะ มันไม่มีแล้งแน่นอน เรารดน้ำทุกสิบห้าวันแน่นอน นะฮะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงฉีดฮอร์โมน ดูแล นะฮะเรื่องยงเรื่องหญ้าอย่าให้มี ผมคิดว่าต้นละสิบกิโลเนี่ย ไม่ยากนะฮะเพราะว่าปีที่ผ่านมาทำวันไอ้ไอ้อะไรเนี่ย มันทั่วไปฮะมันแขกดำพวกอะไรเงี้ย ต้นหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลอยู่แล้วครับมันได้อยู่แล้วแต่ว่าที่เราไม่ได้อ่าสิบตันเพราะว่าปีที่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันเน่าเน่าเยอะมากสอง ก็คือความเสมอของต้นไม่เสมอ มันไม่ได้สิบต้นสิบสิบกิโลทุกต้นไงฮะ แต่ปีนี้เราจะพยายามทำให้ดีฮะสิบกิโลทุกต้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามชมกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะครับผม ก็มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับสอบถามกันได้นะครับจาก ประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอะไรที่ไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็แนวโน้มทิศทางก็ดีนะฮะมันดีจริงๆปลายปีนี้ก็คาดว่าจะดีฮะ ก็สู้ๆครับปีนี้ผมก็ปลูกมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเนื้อที่ที่มีอยู่ฮะปีนี้ผมทำมันอย่างเดียวครับปลูกอ้อยไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับ เนื่องจากพันธุ์แพงฮะผมก็เลยซื้อมาทำพันธุ์ไว้แปลงหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเหลือก็จะขายออกไปนะฮะสำหรับพันธุ์อ้อย ปีนี้เราก็ดูแว็กซี่ครับไปครับ ตอนนี้พนักงานก็แบ่งกันเรียบร้อยครับลงหน้างานเรียบร้อยครับทีมนี้ทีมใหญ่ครับสองคนนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไป ดึงสายน้ำหยดครับผมก็มีทีมหนึ่งเหมือนกันครับสองคนเหมือนกันครับ ยังไงก็ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสายเลยครับไปทำงานก่อนนะฮะสวัสดีครับสู้ๆนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะฮะ ปัญหาก็มีทุกคนนะครับมันเหนื่อยแต่ว่าเราก็ต้องอดทนฮะ แต่บางทีก็มีอีกหนึ่งความคิดนะฮะจะทนไปทำไมใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไปคิดเอาเองฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ